I just pick up the money.
เออ
แต่ว่าโชคดีที่ไม่ขโมย
ยังไงนะคะเลวันนี้ทำไมนะคะลูก
หนูเห็นว่าค่ะ
อืม
money
อืมอืมทำไมนะมานี่เห็นมานี่ทำไมนะ
that มันตกอะค่ะ อยู่บนนะคะ stairs.
อ๋อเล่าเป็นประโยคเลยก็ได้ลูกหมายถึงประโยคยาวๆก็ได้ลูก
So
เออ
I just pick up the money.
เออ
แต่ว่าโชคดีที่ไม่ขโมย
โชคดีที่ไม่ขโมยได้ยังไงคือหมายถึงว่าอาเลต้องพูดว่าอาเลไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะขโมยถูกไหมคะ
อาเลไม่ได้ขโมยค่ะ
อ๋อโอเคโอเค ไป
I get the money when I about to get downstairs.
อืม
I didn't change my store. I rushed to the principal first and I tell the principal, "What is this money belong to?" And the teacher said, "Oh," เจออยู่บนบันไดอะค่ะ
เจออยู่บนบันไดแล้วก็เลยเอาไปให้ teacher เลยโชคดีที่ไม่ได้อะไรนะคะเลยบอกว่าโชคดีที่ไม่ได้
โชคดีที่ไม่ขโมย
ที่โชคดีที่ไม่ขโมย
Teacher said,
อืม
"Very good." She said that I'm very good because stealing is a nice thing to do.
อ๋อถ้า เกิด
Stealing is not a nice thing to do.
อ๋อมี moral of this story ไหมคะ
Yeah, don't steal.
Don't steal อะไรคะ
Don't steal things.
หมายถึงว่าห้ามขโมยของใครใช่ไหมคะถ้าเจอของแล้วทำไงคะ
Yeah, but หยิบของแล้วก็ไปเลยบอกคุณครูหรือว่าถ้าอยู่ที่ข้างนอกต้องไปดอกบอกตำรวจ
โอ้เก่งมากค่ะคือ